สวัสดีครับอยู่กับช่องริวเบาๆนะครับวันนี้มาอยู่บ่อดั้มกรีนอีกเช่นเคยครับ โอ้ ทำอะไร ทำอะไร หุงข้าวเหรอ
เอาแล้วเนาะ
วุ้ย
ทำมาหากิน
เห็นบ่ มืดตังแล้วครับมืดตังแล้ว
ใส่ได้แต่บ่วะ
ใส่หยัง
เอาถ้วยนะไป
ถั่วอยู่ใส่
ถ้วยหน่อยถ้วยหน่อยอยู่คนนี้ มาตักข้าวสารนี่
<laughs> เดี๋ยวผู้สาว ผู้สาวอยู่ใส่นี่ เยะ อ้าว ครับนี่โอ้
หุงบ่เป็นเลย
หัวเป็น ตายครับทีมงานฝากทองไว้น้ำแซมวิ่งบาทนี่โอ้ย
สุกบ่สุกก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ข้าวเที่ยงวันนี้เสียบคัก
บอกเลยว่าผมเบิ่งหุงข้าวมื้อแรก
เรียนลูกเสือมาจังไหนนี่เรียนลูกเสือมาจังไหนอย่าวันนี้เรียนเถอะ
หัวหน้าหมู่เลย
ระดับสั่งการ
หลายปานใด
เป็นไดเปลี่ยนแม็กมาคือบ่ ถึกใจบ่
หล่อเท่
เราเท่ เบิ่งครับ 1.9 บ่ได้เขาบ่แล้ว โอ้ <laughs> ยังเดี๋ยวมาม่าบ่เดี๋ยวมาม่า
มันจะมา
เย่ นี่ครับ ต่อไปยังแมปบ่แมป
บ่แม่
มันต้องแมปสาวมันยังนั่ง
บ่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 
เมียนแนว
บ่ได้บ่ได้
เป็นหยัง
บ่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 
โอ้ยเดี๋ยวยังท่อตีท่อ
บ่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 
บ่
บ่บ่
แค่นี้บ่
แค่นี้ล่ะ
โอ้
เอายังหลายอยู่เอ้ยเงินก็บ่มี
บุ้ยระดับเสียแซม หลักเอาคันนี้ไปเขาไฟแนนซ์
อย่าว่าคือว่าเขาคิดดีว่ะ
เอาเขาไฟแนนซ์
แมนแมน เขาคิดดีเลย
นี่ตัวระดับนี้นะเนาะมันต้องสุดไหม
เขาเป็นแน่น หมดก็ยังทรงบ่เหมือนเลย
โอ้ยระดับนี้แล้ว
หุงข้าวกินนะนะว่ะ
ฮะ
หุงข้าวกินนะนะ
หุงบ่เป็นในน้องมิงมาหุงอ่ะ ให้น้องมิงมาหุง
ไอ้หุงที่จะได้กิน
มียังดอกเขาหลายอยู่ โอ้ย
ที่ว่าผมใน FC หุงข้าวมาเป็นคือ
เบิ่งครับจบม.3มาได้จังได๋ โอ้ ระดับใดนี่
ระดับสั่งการ
เอาคือบ่ใส่น้ำ
ใส่ญี่ปุ่น
โอ้คนละน้ำ โอ้ มาดูขั้นตอนของข้าวแซมวิ่งครับนี่ แต่ก่อนบ่เคยพอครับอยู่บ่อ เห็นได้นำทาง สวนกันอย่างเดียวครับ
การวิ่งงานก็ไปเหตุการณ์เหตุงานเขาตัว
เห็นเนาะ
เออบอกเลยเหตุงาน
ฮะ
อยู่บอกเลยเหตุงาน
เห็นเนาะเขาต้อง เขาขี่ออกหน่อยหาบ่อขุดต่อเนาะเขาหาบ่อขุดเนี่ยเนาะ
โอ้ยไปนอนเบิ่งระดับอยู่บ้าน
อ๋อโอ้
บ้านมันเสมอกันบ่
พื้นอยู่บ้านนะ
เออ
ฝนมันตกมันชุ่มครับโอ้ เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนลูกพี่
ที่อันนี้เขาใส่หนังหลายแบบไหนวะริว
บ่เคยหุงยังซี่
บอสที่ปกติอ่ะ
ถ่วมฝ่ามือโดดแล้วผม
เขาใส่หลายป่าวะ
เอาเน้นแชะเน้นแชะ อู้ <laughs> อันสิว่าข้าวต้มบ่ล่ะนะ อันสิว่าข้าวต้มบ่ โอ้
ถูกอ่ะ
น่าแซกเรามาแล้วโอ้คันนี้มันหล่อจริงๆเลย โอ้
ใส่หลายป่าวะ
โบกโบก
ใส่หลาย
โบกผู้ใดมีประสบการณ์
แล้วขอหนึ่งเลยเนาะเอาผมขอหนึ่งเลยเนาะ
แมนแมนแมน
ไม่ต้องใส่ที่ทฤษฎีนี่ ขอหนึ่งพอ
โอ้ใครเสียว ไปเห็ดผู้บ่าวนี่เบิ่งเอาเด้อครับหุงข้าวครับนี่โอ้ยสุกบ่สุกมาลุ้นกันครับ
มาเบิ่ง
เห็นเนาะ
เออ
เออพ่อตามาเบิ่งครับพ่อตา
จะพอตาผู้ใด เราก็เปิดแก๊สไปเลย
โอ้ยเปิดแก๊สยังเปิดบ่เป็น แย่อยู่นี่สภาพนี่
ผมเย่
เผาปลายางเอาเด้อลูกพี่ ดับโอ้ ตาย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 
ได้กินบ่ได้กินกับเบิ่งเอาเด้อ
เบิ่งครับทุกคนขนาดเตาแก๊สเด้อครับนี่ ขนาดเตาแก๊สเด้อนี่ <laughs> อู้ อู้ เบายานเบาหลังคาสิหาย โอ้
โอ้
โอ้ขนคิวยังบ่ล่ะ วืด วืด ได้หลาบได้หลาบ ได้หลาบ
ฮะ
ได้หลาบ
นี่ละดีละลาบ เขาเปิดไฟแห้งบ่วะ
แหลกๆก็แห้งอยู่มั้งต้องรอมันสุกก่อน เป็นยังดอกเหลือไปได้อีกโดนเหลือไปได้หุงใหม่หลายรอบ
เขาจะด่ากูเอา
ชิดากระดาษดอกซื้อเกาเหลาอ่ะ
นะ
ซื้อเกาเหลามากินนี่
เนี่ยนะ
ซื้อเกาเหลามากิน
ต่อแล้ว
เห็น โอ้ ย้อนแสงเสียต่อไปไหน เสียต่อเสียต่อ
ฮะ
เสียต่อ
เออว่าจะต่อดีกว่าต่ออยู่เฉย
ดูน้องมิ่งอยู่นี่ไหม โอ้ เอามารอลุ้นครับนี่ว่าจะสุกไหม
เสียต่อเฟซอย่างวะ
ปะอย่างเนี้ยก็เห็นว่าเขามี ลืมอยู่ ไอ้มีสาบอ่ะ
ต่อมาหาเลย
กลุ่มเลยโอ้เสียต่อ คันใดแห้งคันใดแห้ง
ว้า
มา
แดงแล้วเนาะ
ไปวัดลงบ่อมา
เอาบ่ล่ะ
มาติลา <laughs> เป็นอย่างมันคือพี่กระจกข้างเดียวเอาขั้นเหนียวว่าเข้าใจเห็นในโรงรถนี่จอดโอ้ แต่ถอดออกนี่เท่อยู่ แต่คนขับนี่โอ้หนาฮักหนาฮักเฮ้ย มาบ่
เดี๋ยว
แม่นอยู่บ่
นี่บอกตอง
เฮ็ดลูกวะนี่ครับนี่
บ่ลูกเดิม
เดิมบ่จาดยากวะ
ลูกเดิมเซ็งจัง
ไหนลองมึงดู อู้ โอ้ เบิ่งครับไม่อยู่ไม่คือบ่ลงเลย60 60ไม่ บ่ลงเลย ว่า เอาทีมงานไม่ได้เสียกินข้าวบ่ครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่